ก็สวัสดีชาว ONE PUNCH MAN: The Strongest กันทุกคนด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็ยังอยู่กับสิ่งที่ต้องทำวันที่ 6 นั่นเอง ทุกคนเห็นอะไรไหมวันนี้ ตัวละครที่เราได้มาเพิ่มนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าซาวดะผู้ไม่เกลือในเซิร์ฟเวอร์ที่ 576 นั่นเองนะครับ ได้ซอมบี้แมนมานะครับ แล้วก็อาชูร่าคาบุโตะใน role เดียวกันนะครับ เราก็เลยได้ทำการปรับเปลี่ยนทีมครั้งใหญ่นะครับนึกว่าจะได้คอจักรพรรดิเด็กนะครับ ได้คอซอมบี้แมนมาแทนเลยนะครับ ก็ เป็นคอที่ดีกว่าจักรพรรดิเด็กนะครับสำหรับผมนะ ก็ใช้ตัวตามนี้นะครับ แล้วก็มีเอาราชาใต้ดินกับโบลอสนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ ก็คือ full team SSR เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในวันที่ 6 ถือว่าดวงดีจัดๆเลยนะครับ ก็ เปิดได้ 2 ตัวใน roll เดียวกันนะครับ วันนี้ถือว่าดวงดีมากๆเลย โอเค สำหรับวันนี้นะครับ มา รีวิวสิ่งที่ต้องทำนะครับ ในวันที่ 6 ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูที่อัปเดตเลเวลกันหน่อยนะครับ เลเวลวันนี้ผมจบที่ 45 นะครับ ก็ไม่ถึง 46 แล้วก็ค่าพลังอยู่ที่ 180,000 นะครับ ถือว่าอัปเดตใหม่นะครับ พลังขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาต่อที่ Market นะครับ วันนี้ผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ซื้อพลังงานอยู่ที่ 92 ครั้ง กระป๋องม่วงอีก 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ ซื้อตัวดำอีก 6 ใบนะครับ โอเค เรามาต่อกับสิ่งที่ต้องทำวันที่ 6 เลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำวันที่ 6 ที่จำเป็นเลยนะครับ ในเฮาก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตนะครับ ในวันที่ 6 นี้นะครับ มีอัปเดตจริงๆจังๆก็ ที่สำคัญเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ dungeon รายวันกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ dungeon รายวันมันก็จะให้ EXP ใช่ไหม แล้วก็โก แล้วก็สมุดฝึกฝนนะครับ สมุดฝึกฝนของผมก็ รอปั้นปุริพิซเนอร์นะครับ ผมแนะนำเลยตัวปุริพิซเนอร์ อัตราคีออกบ่อยมากนะครับ ขอแค่อัพ damage คีให้มันอัตราคีให้มันนิดนึงนะครับ มันก็ตีติดคีแล้วดีกว่าหน้ากากหวานนะครับ หน้ากากหวานนี่ตี 5 ครั้งถ้าไม่ติดคีก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ส่วนตัวผมนะครับชอบปุริพิซเนอร์มากกว่าในการเคลียร์ dungeon ฝึกฝนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ มาดูที่ลานประลองนะครับ เราได้ตัวมาใหม่นะครับ ตัว SSR โหดเลยนะครับ ก็พยายามนะครับ ดันค่านะครับ ดันอันดับให้ต่ำที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ ศึกดวลนะครับศึกดวลก็พยายามดันให้สูงเหมือนกันนะพวกนี้ถ้าตัวละครเราดีก็พยายามดันให้สูงนะครับจะได้ของรางวัลที่ดีต่อมานะครับก็มาดูที่เดิมนะครับก็คือผจญภัยการฝึกฝนก็มารับทรัพยากร อัพดาวม่วงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือฮีโร่อีกปีศาจนะนี่แหละนะครับตัวนี้ผมก็ติดอยู่ที่ ด่านที่26นะครับเพราะว่า ต้องเลเวล47ขึ้นไป แล้วก็ต่อมาแลบวิจัยของเรานะครับตอนนี้เราก็ดันมาถึงชั้นที่402นั่นเองนะครับก็ไม่ผ่านนะครับรู้สึกว่าค่าพลังยังไม่ถึงนั่นแหละนะครับตัวเรามันดีแล้วแต่ว่าต้องเลเวลสูงแล้วก็ค่าพลังสูงกว่านี้นะครับต่อมานะครับมาดู map ของเรานะครับ map ของเราตอนนี้เราก็มาถึง ด่านที่10แล้วนะครับด่านที่10ก็ยังไม่เปิดด่านนักกล้านะครับก็ รอเลเวล ถึงเลเวล50ก่อนนะครับตอนนี้ก็ ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับก็มีอัปเดตจริงๆก็ตัวละครของเรานี่แหละนะครับที่มันโคตรจะดวงดีเลยนะครับสำหรับวันนี้ ได้ ซอมบี้แมนมาแล้วก็อาชิระคาบุโตะนะครับเป็นใครได้ดวงดีกว่านี้ไหมนะครับบอกผมด้วยนะครับส่วน อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือผมไปเล่นฮีโร่เอ็กปีศาจมานะครับเราก็ได้ ของม่วงความเร็วโจมตีนะครับเราก็ใส่ให้โซนิกเลยดิครับ น่าจะเร็วมากๆแล้วนะครับสำหรับโซนิกของผมนะครับ ของม่วงก็มีประมาณนี้นะครับของฟ้าผมยังไม่ได้อัพตีบวกให้มันนะครับรอได้ของม่วงค่อยตีบวกทีเดียวนะครับมันเปลืองเพชรดีโอเค ถ้าเราได้ของแล้วนะครับเราก็อยากจะห้าวนิดหน่อยนะครับต่อมาเรามา
趣味でヒーローをや
ไซตามะก็เก็บไปนะครับก็ทำกิจกรรมปกตินะครับไซตามะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับก็เหลือแค่ต่อรูปภาพนั่นแหละนะครับผมจะเน้นเป็น ต่อรูปภาพเป็นเพิ่มความเร็วนะครับตัวเรามันดีอยู่แล้วนะครับเราอยากได้ความเร็วเพื่อไปประลองนะครับ PVP นะ โอเค ต่อมานะครับ มาเมื่อตัวละครเรามันโหดแล้วเราก็อยากจะห้าวนิดหน่อยนะครับ มา มีใครไหมหยุดความห้าวของซาวดะได้หรือเปล่านะครับถึงตัวยังไม่ได้อัพเท่าไหร่นะครับ คุณเมเปิลเหรอเมเปิลก็อยากดวลกับเมเปิลอันดับที่5หน่อยเป็นไงพลังเขาอยู่ที่ 210,000 นะ มาดูกันนะครับว่าเราอย่างที่บอกครับโซนิกเราเร็วกว่านั่นเองมาที่ฝังสีเงาใส่จักรพรรดิเด็กไป 100,000 damage แล้วก็โซนิกเราของเขาสับใส่ด้วงเรา 290,000 เฮ้ย damage เขาแรงจังวะคิง ulti ไป 56,000 โอ้โห ทำไมเบายังเลยคิงเรา แต่ไม่เป็นไรน่าจะ turn แรกนะครับ รอลูกไฟเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็หน้ากากหวานต่อยมาที่คิงไม่เข้า แล้วซูเปอร์ดักชายก็ตีเขาไม่เข้าเหมือนกันนะครับบูรีเพนเซเนอร์ต่อยธรรมดาไปติด4ตัว แล้วซอมบี้แมนตีธรรมดาก็ติดกระดูกหัก ส่วนเขาอัศวินจักรกล ulti มา 50,000 เลย ถือว่าแรงนะครับ โซนิกก็ฝังสีเงาใส่ G4 นอนไปอีก1ราย แล้วก็โดนสับไปทีละตัวทีละตัวคิงเอ็งจิน65,000ยังเบาเลย อย่าให้ฟูบุกิเขาออกนะ ผมกลัวฟูบุกิเขาน่าจะแรงมากๆนะ ดูตีธรรมดาโซนิกนะครับ เกือบตายเลย ไม่เป็นไรนะครับ มาซอมบี้แมน สะบั้นแขนไปใส่ฟูบุกิ20,000หรือ 2,000 ว่าทำไมเบาจังเลย <laughs> เฮ้ย โอ้โห อัศวินจักรกลตีแรงจังวะ 80,000 เลย มันน่าจะสู้ไหวหรือเปล่า แต่ว่าเรามีซอมบี้แมนคอยรับ damage ให้ โซนิกอยู่นะครับ แล้วก็คิงเอ็งจิน 30,000 โอ้โห มาที่ฟูบุกิของเขา ulti มา 180,000 โอ้โห damage คนละเรื่องเลยนะครับทำไมมันแรงจังวะฟูบุกินะครับ โซนิกเรานอนไปแล้ว ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นมาก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แล้วก็โดนปาดไปจังหวะนี้อัศวินจักรกลหายไปหมด แล้วก็ซอมบี้แมนติด ไม่ดับไม่สิ้นนะครับ แล้วก็แพ้ไปในที่สุด โอ้โห ทำไมตัวเขามันแรงจังวะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเราเพิ่งปรับเปลี่ยนทีมนะครับ ขอเวลาไปปั้นตัวก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือพวกกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมก็ วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันตรุษจีนนะครับ แจกของ ตัวสุ่มม่วงนะครับ แล้วก็สีแดงอีกมากมายนะครับ แล้วก็ มี กิจกรรมนะครับให้นี่ฮีโร่เอ็กปีศาจนะครับ ให้ของม่วงของเรานะครับ ใส่โซนิก แล้วก็ยังมีนะครับสุ่มนะครับ ผมสุ่มไป14 ครั้งแล้วเหรอ140 ใบไปแล้วนะครับ วันที่ 6 สุ่มไป 140 ใบแล้วนะครับ ก็อีกอันนึงก็มีโบลอสนะครับ UR เข้ามานะครับ เราไม่มีตัวดำพอก็ไม่ต้องสุ่มนะครับ ไปรอ return ดีกว่านะครับ เก็บตัวดำไว้ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ มีแค่ นี้นะครับสำหรับวันที่ 6 แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอเวลาไปปั้นตัวก่อนนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ